สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมา อัปเดตราคานะครับสำหรับ Honda Wave 125i ตัวล้อแม็กนะฮะ สีขาวเบาะแดงปี 2023 นะครับว่าตอนนี้ราคา เงินสดนะครับรวมจดทะเบียนนะสำหรับเดือนสิงหาคมนะฮะ เพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆโทรมาสอบถามเยอะมากนะครับว่าตอนนี้ราคา เงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าพร้อมแล้วลุย จุงกะสวัสดีแม่เอลบางโอนกรุบกรุบคเนียเด้อบาเด้อ สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพื่อนๆนะครับพี่ๆนะโทรเข้ามานะฮะ แล้วก็สอบถามเยอะมากนะครับว่าตอนนี้ราคา Honda Wave 125 นะครับตัว ล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อปปี 2023 นี่ราคารวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ สอบถามนะครับว่า ร้านอยู่ที่ไหนนะครับ วันนี้ก็ที่ลงก็จะเป็นตัว สีขาวเบาะแดงนะครับผมนะ คันนี้ลูกค้า จองแล้วนะครับแต่ว่าสีขาวเบาะแดงนี่จะจองได้เร็วสุดนะครับผมนะแต่ว่าจองเยอะสุดก็จะเป็นตัวสีเทาน้ำเงินนะตัวนี้ก็จองประมาณเดือนหนึ่งนะครับผมนะ สำหรับเวฟ125นะครับตัวล้อแม็กปี 2023 นี่ Honda ทำมาทั้งหมดอยู่4สีนะครับสำหรับตัวล้อแม็กนะก็จะมีสีขาวเบาะแดงนะครับ แล้วก็สีแดงเทาสีดำเทาแล้วก็ สีเทาน้ำเงินนะครับ สีเทาน้ำเงินนี่เป็นสีเดียวนะครับที่เป็นสีด้านแล้วก็ขายดีมากนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวแดงนะครับเนื้อสีก็จะเป็น สีขาวแล้วก็สีแดงตรงนี้นะครับก็คือฝาครอบไมล์แล้วก็ฝาครอบกุญแจนี่จะเป็นสีแดงนะครับตัวนี้จะเป็นแดงใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัว สตาร์ทมือนะครับส่วนกุญแจก็เป็นกุญแจแบบ ล็อก2ชั้นนะครับก็คือล็อกคอแล้วก็เปิดเบาะตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะระบบไมค์ก็จะเป็นไมค์แบบดิจิตอลนะครับผมนะ ระบบไมค์เขาทำมาดีนะครับผมนะแล้วก็ เนื้อสีก็จะเป็นสีเงาทั้งคันเลยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสีขาวนะครับส่วนคอนโซลนะฮะก็จะเป็นสีแดงนะครับเนี่ยสวยมากนะครับสำหรับใครที่ชอบโทนสีขาวแดงนะตัวนี้เป็นรุ่นเดียวนะครับที่เป็นเบาะแดงนะครับ นี่ฮะสวยงามมากนะครับสำหรับราคาเดือนสิงหานะครับราคารวมจดทะเบียนตัวนี้ราคาอยู่ที่ 57,602 บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะครับไฟท้ายนี่เป็นแบบ Full LED นะครับส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีขาวเงานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของโลโก้นะฮะโลโก้ก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์125นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มดิสหน้านะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็น เบรกหน้านะครับผมนะ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลาย 5 ก้านสีดำด้านนะปั๊มดิสเป็นปั๊มดิสสีเทานะฮะถ้าเป็นตัวเวฟ110นี่ ปั๊มดิสสีทองนะครับถ้าเป็นตัวล้อแม็กนะครับแต่ว่า125นี่จะเป็นสีเทานะฮะขนาดยางหน้านี่70นะฮะทับ90ขอบ17นิ้วนะฮะ ยางนอกก็ใช้ของวีระเบอร์นะครับนี่ฮะสวยงามเลยนะครับสีนี้นะฮะส่วนตะกร้าหน้านี่ใบละ371 บาทนะครับอันนี้คือตะกร้าแท้เลยนะครับส่วนกันลายนี่171 บาทนะครับ เผื่อมีเพื่อนๆนะฮะพี่ๆนะฮะสนใจอยากใส่นะครับบางคนก็ใส่นะครับบางคนก็ไม่ใส่อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าใครชอบแบบไหนนะครับถ้าชอบแบบเดิมๆมันก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับ นี่ฮะก็จะเป็นระบบโซ่สเตอร์นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลัง มองหารถใช้งานแบบทนแรงแล้วก็ประหยัดนะครับราคา 57,602 บาทนะฮะตัวนี้น่าขี่แล้วก็น่าใช้มากนะครับสำหรับเวฟ125นะฮะตัว 2023 นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์นะฮะเกียร์ก็จะเป็นเกียร์วน4ระดับนะเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์1เกียร์2เกียร์3แล้วก็เกียร์4นะครับ เวลารถจอดนิ่งนี่เหยียบไปข้างหน้าก็เปลี่ยนเกียร์ว่างได้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝาสูบนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์125 cc นะครับ1ลูกสูบ2วาล์วนะฮะ เป็นเครื่องยนต์แบบหัวฉีด PGM-FI นะฮะขนาดลูกสูบอยู่ที่50มิลนะช่วงชักนี่ 63.1 นะครับ ลูกสูบนี่จะเล็กกว่าตัว 2022 นะครับถ้าเป็นตัว 2022 นี่ลูกสูบนี่ 52 มิลนะแต่ตัว 2023 นี่ 50 มิลนะแต่ว่าช่วงชักนี่จะยาวกว่านะครับเครื่องยนต์ก็เท่ากันนะครับ125 cc เท่ากันนะครับ นี่ฮะ สีของเขาก็จะเป็นสีขาวนะครับผ้าเบาะนี่จะเป็นสีแดงตัดสีดำนะนี่ฮะใหม่นี่สวยมากเลยนะครับผ้าเบาะสีแดงนะครับ แต่ว่าเห็นเพื่อนๆใช้นานๆก็จะออกสีชมพูนะครับผมนะ แต่ว่าก็เปลี่ยนได้นะครับถ้าใครอยากเปลี่ยนเป็นสีดำก็เปลี่ยนผ้าเบาะได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะฮะถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ 5.4 ลิตรนะครับรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะฮะ เติมเต็มถังนี่สามารถขับได้เกือบ300กว่าโลนะครับ เพราะว่าอัตราประหยัดน้ำมันนี่ 1 ลิตรนี่สามารถขับได้ถึง 71.4 กิโลต่อลิตรนะฮะ เติม 1.4 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะครับส่วนราคาที่ติดมากับรถนะราคาตัวรถนะ 56,500 นะครับแต่ว่าทางร้านก็จะมีค่าโอนค่าทะเบียนค่าพรบนะครับของเราจ่ายรับรถรวมจดทะเบียนอยู่ที่ 57,602 บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับนี่ฮะยูบอกก็อยู่ตรงนี้นะครับยูบอกนี่ใหญ่มากนะครับ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะครับ แล้วก็ใส่ของได้เยอะมากนะครับ ตัวนี้คือราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ 57,602 บาทนะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอำเภอกระสังนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจนะครับ ก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะมารับเองก็ได้นะครับที่ร้าน Honda นะฮะ BRY อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ ของเราขายทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะฮะตัวนี้รถผลิตวันที่ 4 สิงหานะ 2566 นะครับ ส่วนวันนี้นะครับ วันนี้ก็ วันที่ 13 สิงหานะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับ เผื่อมีเพื่อนๆนะครับ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับ วันนี้ก็เลย รีวิวแล้วก็อัปเดตราคานะครับ Honda Wave 125 นะครับ ตัว ล้อแม็กสีขาวแดงนะครับ มาแนะนำนะ เห็นสีเขาสวยดีนะครับผมนะเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆนะชอบสีสไตล์นี้นะ ผมว่าสีนี้ก็สวยนะครับ สีขาวนี่สวยมากนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ แล้วแต่ว่าใครชอบสีอะไรนะครับ ทางร้านนะฮะของเราก็จัดโปรโมชั่นนะครับสำหรับเงินผ่อนนี่ฟรีดาวนะครับ จ่ายรับรถอยู่ 0% นะครับ ทุกวันนี้ก็ออกรถง่ายนะครับ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำนะฮะ เงินสดก็ใช้บัตรใบเดียวนะฮะเงินผ่อนก็ใช้บัตรใบเดียวเหมือนกันนะครับ เงินผ่อนก็ฟรีดาวเลยนะครับครั้งงวดก็เริ่มต้น ส่งยาวสุดนะฮะได้ 48 งวดนะฮะก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะก็จะมี 12 24 36 แล้วก็ 48 งวดนะครับ จะฟรีดาวก็ได้นะครับ หรือว่าจะดาวก็ได้นะครับ ดาวก็แล้วแต่เงื่อนไขนะครับ แล้วแต่ เงินของเพื่อนๆพี่ๆนะฮะจะดาวมากดาวน้อยก็ได้นะครับ 10,000 20,000นะครับ หรือว่าจะซื้อเงินสดเลยก็ได้นะครับ เงินสดก็ 57,602 บาท พร้อมโอน พร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่ฮะข้างหน้าก็สวยนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Full LED แบบ Headlight นะฮะกลางคืนนี่สว่างสวยมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ